สวัสดีครับ สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การพรีวิวแมตช์ที่เรียกได้ว่าต้องวางทุกอย่างลง แล้วมาจับจ้องหน้าจอกันให้ดีๆเลยครับ เพราะนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีอาเซียนยุคใหม่ที่แท้ทรู นี่คือแมตช์ที่รับประกันว่าไฟจะลุกท่วมสนามแน่นอนครับ คือการปะทะกันของสองชาติมหาอำนาจลูกยางแห่งอาเซียน ที่จะชี้วัดอนาคตของวงการในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณดูจนจบ คุณจะรู้ทันทีว่าทำไมศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ ระหว่างไทย U ยี่สิบเอ็ด กับเจ้าภาพเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ถึงเป็นแมตช์ที่เดิมพันสูงกว่าแค่ชัยชนะ คุณจะได้เห็นการวิเคราะห์แท็กติกแบบเจาะลึกว่าเราจะใช้แผนอะไรในการบุกทะลวงนรกทีมเยือนของเวียดนาม และคุณจะได้รู้ช่องทางรับชมสดๆ แบบฟรีๆ ที่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษ วี ที วี International Women's Volleyball Cup สองพันยี่สิบห้า และคู่หยุดโลกที่กำลังจะอุบัติขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เวลา สิบสี่ นาฬิกาตรงเป๊ะตามเวลาประเทศไทยครับ การดวลเพลงตบสถานปฐพีระหว่างทัพนักตบลูกยางสาวเลือดใหม่ ทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด ที่จะบุกไปฝ่าฟันถึงถิ่นดาวดอง พบกับเจ้าภาพทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ที่รอรับมือเราอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่พร้อมจะกดดันเราทุกวินาทีครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เกมนี้เดิมพันมันสูงกว่าแค่ชัยชนะ แต่มันคือเกียรติยศ มันคือการประกาศศักดา และมันคือบทพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่น่ากลัวที่สุดของภูมิภาคนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุม ทุกมิติ ทุกความเป็นไปได้ของเกมหยุดหายใจเกมนี้กันแบบละเอียดที่สุด เตรียมตัวของคุณให้พร้อม แล้วไปวิเคราะห์พร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงตัวผู้เล่นและแท็กติก เรามาทำความรู้จักกับสมรภูมิรบครั้งนี้กันก่อนสักนิดนะครับ รายการ VTV ครับไม่ใช่แค่ทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องไก่กานะครับเพื่อนๆ แต่มันคือรายการที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และได้รับการยอมรับอย่างสูงในระดับนานาชาติเลยทีเดียว โดยเฉพาะในแถบเอเชีย จัดขึ้นโดยสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเวียดนามหรือ VTV ซึ่งพวกเขาทุ่มทุนสร้างและโปรโมทอย่างเต็มที่ทำให้บรรยากาศการแข่งขันในแต่ละปีนั้นดุเดือดเข้มข้น และศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้รายการใหญ่ ๆ เลยแหละครับ ปีนี้การแข่งขันจัดขึ้นที่เมืองหวิงฟุก ประเทศเวียดนาม แน่นอนครับว่าการเป็นเจ้าภาพย่อมหมายถึงความได้เปรียบมหาศาลของทัพสาวดาวดอง พวกเขาจะมีผู้เล่นคนที่ เจ็ด นั่นคือกองเชียร์เรือนหมื่น ที่จะส่งเสียงคำรามกดบันทีมเราตลอดทั้งเกม นี่คือด่านทดสอบสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุดด่านหนึ่งที่น้องๆ U ยี่สิบเอ็ด ของเราต้องเตรียมตัวไปเผชิญครับ ความสำคัญของ VTV cup ในปีนี้ มันคือเวทีแจ้งเกิดสำหรับคลื่นลูกใหม่ ทีมชาติไทยของเราส่งทัพ U ยี่สิบเอ็ด มาเพื่อให้น้องๆ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ล้ำค่า ได้เจอกับเกมระดับสูง ได้สัมผัสกับแรงกดดันที่แท้จริง และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ เช่นเดียวกันกับเวียดนาม พวกเขาก็ส่งทีม U ยี่สิบเอ็ด ชุดที่ดีที่สุดลงสนาม เพราะพวกเขาก็ต้องการสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาเพื่อท้าชิงบัลลังก์กับเราเช่นกัน ดังนั้นเกมนี้จึงเปรียบเสมือนการดูอนาคตของวงการวอลเลย์บอลไทย และเวียดนามไป พร้อมๆ กันเลยทีเดียวครับ มันแน่ครับ มาดูทางฝั่งทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด ของเรากันบ้างครับ แม้จะเป็นสายเลือดใหม่ แต่หัวใจของพวกเธอนั้นบอกได้คำเดียวครับว่าสิงห์ของจริง การเดินทางมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ น้องๆของเราได้ประเดิมสนามนัดแรกไปแล้ว กับบททดสอบสุดหิน โดยการพบกับสโมสรโคลาเบลิกา ยอดทีมแกร่งจากลีกรัสเซีย และเป็นถึงแชมป์เก่าของรายการนี้เมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับ ผลการแข่งขัน แม้เราจะพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย สอง ต่อ สาม เซต ด้วยสกอร์ที่บีบหัวใจคนดูทั้งประเทศ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบห้า และ สิบเอ็ด ต่อ สิบห้า แต่นี่คือความพ่ายแพ้ที่น่าภาคภูมิใจครับ มันแสดงให้เห็นอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ หนึ่งเลยคือ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ การโดนนำไปก่อน แต่กลับมาสู้ยิบตาจนตีเสมอและลากเกมไปถึงเซตที่ ห้า ได้ กับทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่ และประสบการณ์โชกโชนจากยุโรป มันบ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมเกินวัยของเด็กรุ่นนี้จริง ๆ ครับ สอง ครับ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ การที่เราสามารถระเบิดฟอร์มเอาชนะขาดลอยได้ในเซตที่ สอง ถึง ยี่สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด มันคือเครื่องยืนยันว่าหากเราเล่นได้ตามแผน ใช้ความเร็วและความคล่องตัวเข้าสู้ เราก็สามารถสร้างปัญหาให้กับทุกทีมบนโลกใบนี้ได้ครับ เกมรับที่เหนียวแน่น การต่อบอลที่ยอดเยี่ยม และเกมบุกผสมที่หลากหลาย ยังคงเป็น ดี เอ็น เอ ของวอลเลย์บอลไทยที่ฝังอยู่ในตัวของน้องๆทุกคนครับ และ สาม ครับ บทเรียนล้ำค่า ความพ่ายแพ้ในเกมแรก คือบทเรียนที่ดีที่สุดก่อนจะมาเจอกับเจ้าภาพเวียดนาม น้องๆ จะได้เรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดในจังหวะสำคัญ การรับมือกับเกมบล็อกที่สูงใหญ่ และการยืนระยะในเกมที่ยาวนานถึง ห้า เซต ประสบการณ์จากเกมนี้จะถูกนำมาปรับใช้ในแมตช์เจอเวียดนามอย่างแน่นอนครับ สำหรับแมตช์นี้เราจะได้เห็นการผสมผสานผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตาหลายคน ทั้งมือเซตที่จะเป็นอนาคตของทีมชาติไทย ตัวตบหัวเสาที่มีพลังและความเฉียบคม บอลเร็วที่พร้อมจะสร้างความปั่นป่วน และลิเบโรจอมขุดที่จะเป็นกำแพงด่านท้ายในเกมรับ นี่คือทีมที่เต็มไปด้วยความกระหาย และพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองให้แฟนๆทั้งประเทศได้เห็นครับ ทีนี้เราหันมามองคู่ต่อกรของเรากันบ้างครับ ทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ในฐานะเจ้าภาพ ผมขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดครับ วงการวอลเลย์บอลเวียดนามในช่วง ห้าถึงหก ปีมานี้ มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างน่ากลัว พวกเขาสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ๆ ที่มีทั้งทักษะและสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จนทีมชุดใหญ่ของพวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับทีมชาติไทยของเราได้อย่างเต็มภาคภูมิครับสำหรับทีม U ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ พวกเขาก็คือผลผลิตจากระบบการพัฒนาที่ว่านั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องจับตาและระวังให้ดีจากทีมเวียดนามชุดนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ข้อแรกเลยคือ พลังเสียงเชียร์จากนรกทีมเยือน นี่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับ การเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆ ของตัวเอง มันเหมือนการมี buff พลังแฝงเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกแต้มที่พวกเขาทำได้ เสียงเชียร์จะดังกระหึ่ม ทุกจังหวะที่เราพลาด เสียงโห่จะกดดันเราอย่างมหาศาล น้องๆของเราต้องมีสมาธิที่นิ่งและแข็งแกร่งมากๆ เพื่อผ่านบททดสอบสุดโหดนี้ไปให้ได้ครับ ข้อ สอง ครับ ความสูงและเกมบล็อก โดยธรรมชาติแล้ว ผู้เล่นเวียดนามมักจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าผู้เล่นของเรา ดังนั้นเกมบล็อกของพวกเขาจึงน่ากลัวเสมอ การจะตบผ่านกำแพงบล็อกของเวียดนามได้นั้น ต้องอาศัยความเร็ว การเข้าทำที่หลากหลาย และการตี touch out หรือตีหยอดสลับหนักเบา จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเจาะเกมรับของพวกเขา และข้อสุดท้ายครับ ความมุ่งมั่นและความกระหาย การได้เล่นในบ้านในทัวร์นาเมนต์สำคัญแบบนี้ นักกีฬาทุกคนของเวียดนามจะวิ่งสู้ฟัดแบบลืมตายแน่นอนครับ พวกเขาต้องการจะล้มทีมชาติไทยให้ได้ เพื่อประกาศศักดาให้โลกรู้ นี่คือแรงผลักดันอันมหาศาลที่ทำให้พวกเขาอันตรายยิ่งขึ้นไปอีกครับ แม้พวกเขาอาจจะยังขาดความเก๋าและประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติเท่ากับเด็กของเรา แต่ด้วยความได้เปรียบทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้เวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด คือคู่ต่อสู้ที่อันตรายที่สุดทีมหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ เมื่อนำจุดแข็งของทั้งสองทีมมาวางบนโต๊ะวิเคราะห์ เราพอจะมองเห็นภาพสงครามแท็กติกที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลยครับ มันจะเป็นการต่อสู้กันระหว่าง ความเร็วและความหลากหลายของไทยปะทะกับความสูงและพลังของเวียดนาม เกมบุกของไทยเราต้องใช้ความเร็วเป็นอาวุธหลักครับ มือเซตของเราต้องจ่ายบอลให้เร็วและหลากหลาย ทั้งบอลสั้นหน้า บอลไหลหลัง บอลสามเมตร และบอลโครงสร้าง เพื่อหลอกหน้าบล็อกของเวียดนามให้หัวหมุน การเข้าทำจากหลายตำแหน่งพร้อม ๆ กัน จะทำให้เวียดนามจับทางได้ยาก และเปิดโอกาสให้ตัวตบของเรามีพื้นที่ในการโจมตีมากขึ้นครับ เกมบุกของเวียดนาม พวกเขาจะเน้นบอลหัวเสาที่หนักหน่วง และบอลเร็วที่สูงเป็นหลัก อาศัยความได้เปรียบทางด้านความสูง ในการตีบอลกดลงมาในแดนเรา ดังนั้นเกมรับและเกมบล็อกของเราต้องทำงานประสานกันอย่างยอดเยี่ยมครับ เกมรับและบล็อก ฝั่งไทยเราอาจจะบล็อกได้ไม่สูงเท่า แต่เราต้องอาศัยการอ่านทางบอลที่แม่นยำ และการขึ้นบล็อกให้เร็ว เพื่อชะลอความแรงของบอล และเปิดโอกาสให้แนวรับด้านหลังของเรา ไม่ว่าจะเป็นลิเบโรหรือผู้เล่นคนอื่นๆ สามารถขุดบอลขึ้นมาเล่นต่อได้ นี่คือหัวใจสำคัญในเกมรับของเราเลยครับ ส่วนเวียดนาม พวกเขาจะตั้งกำแพงบล็อกสูงสูงรอเราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการตี touch out หรือตีหยอดสลับหนักเบา จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเจาะเกมรับของพวกเขา และสุดท้ายครับ สงครามจิตวิทยา อย่างที่บอกไปครับ เวียดนามได้เปรียบเสียงเชียร์ แต่นั่นก็เป็นแรงกดดันมหาศาลสำหรับพวกเขาเช่นกัน ส่วนทีมไทยเราแม้จะเสียเปรียบเรื่องสภาพแวดล้อม แต่เราก็ลงเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย เรามาเพื่อสู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ถ้าหากน้องๆของเราสามารถเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นแรงผลักดัน และเล่นได้อย่างสนุกสนานตามสไตล์ของตัวเองได้ เราก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ให้เจ้าภาพน้ำตาตกได้เช่นกันครับ และทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์ก่อนเกมสุดเดือดที่แฟนวอลเลย์บอลห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ แมตช์ระหว่างทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด และทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่การแข่งขันวอลเลย์บอลหนึ่งนัด แต่มันคือการต่อสู้แห่งอนาคต คือบทพิสูจน์ของสายเลือดใหม่ และคือศึกแห่งศักดิ์ศรีของสองชาติคู่ปรับตลอดกาลครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ตั้งนาฬิกาปลุกของคุณไว้เลย เวลา สิบสี่ นาฬิกาหรือบ่าย สอง โมงตรง ตามเวลาในประเทศไทยของเรา มาร่วมกันเปิดหน้าจอ แล้วส่งพลังใจเชียร์น้องๆไปพร้อม ๆ กันครับ คุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดแมตช์นี้ได้ฟรี ๆ ผ่านทาง YouTube ช่อง U Sport ครับ พิมพ์ค้นหาแล้วรอชมได้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการวอลเลย์บอลไทยกันเถอะครับ มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้ดังไปถึงเมืองหวิงฟุก ให้ทัพนักตบสาว U ยี่สิบเอ็ด ของเรารู้ว่า พวกเขามีกองหนุนที่ยิ่งใหญ่อย่างพวกเราคอยอยู่ข้างหลังเสมอ มาร่วมกันเป็นผู้เล่นคนที่ เจ็ด ที่จะผลักดันให้น้องๆ คว้าชัยชนะกลับมาฝากคนไทยทั้งประเทศให้ได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเกมนี้ใครจะเป็นฝ่ายกำชัย แท็กติกแบบไหนที่จะถูกนำมาใช้ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ และอย่าลืมครับบ่ายสองโมงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ เรามีนัดกันไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์ปูนปูนเอาล่ะครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบข่าวสารวอลเลย์บอลแบบเจาะลึก จัดหนักจัดเต็มที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราและน้องๆนักกีฬากันด้วยนะครับ การกดไลค์ของคุณทุกๆ ครั้งสำคัญกับเรามากๆเลยครับ มันจะช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube ดันคลิปนี้ขึ้นฟีดไปถึงหูถึงตาแฟนวอลเลย์บอลคนอื่น ที่อาจจะยังไม่เห็นให้พวกเขาได้เข้ามารับชม และร่วมเชียร์ไปพร้อม ๆ กับเรา ช่วยกันกระจายข่าวสารดีๆ และส่งกำลังใจให้น้องๆของเราไปพร้อม ๆ กันนะครับ
และแน่นอนครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คอวอลเลย์บอลในกลุ่มของคุณได้ดูด้วยกันนะครับ จะได้มาลุ้นด้วยกันเยอะๆ ชวนกันมาเชียร์ให้สนั่นโซเชียลไปเลย และที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับเรา อย่าลืมกดปุ่มติดตาม หรือ subscribe ช่องต้นกล้า แท็คเกิ้ลของเราไว้เลยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารวงการวอลเลย์บอลที่เข้มข้น เจาะลึกและมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่แบบนี้อีกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ